สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจัก
ดึงตัวเองว่าตลอดนิตี
พายาว สิพาพี่พาน้อง มาเที่ยวงาน
โอ้งดึงตัวเองมาได้เดียวเลย
ชมบั้งไฟแสนนะครับ นี่ประจำปีอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ก็เป็นบั้งไฟแสนค่ายมังกรทองนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นดีซ้ำใดนะครับสิเป็นยังไงไปชมกันเล
หาคนมาแล้ววัยรุ่นหมู่ 8
ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบั้งไฟแสนเนอะพี่น้อง
เอาขนาด2 นิ้วครับที่เราฐานที่เขาบอกครับไปไทยครับ50แพ้เดียวครับ
เพื่อนนะ มื้อนี้ก็มี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่จะบังคนฟังนี่ไปน้องแป๊บเดียว
สองบั้ง นี่ครับ
บังซุปเปอร์บอลหน่อยแป๊บเดียวรอแป๊บนึง
เมื่อวานก็จุดเปิดงานไปแล้วบั้งหนึ่งขึ้นได้อย่างสวยงามนะครับ มื้อนี้สิเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมารอชมพร้อมกันนะครับ
ไป 50 แผลเดียวขอโชคดี1 2 3ปล่อยครับ
นี่ บั้งไฟแสนจาก ค่ายมังกรทองนะครับ
เทแล้วซุปเปอร์บอลน้อย
นี่พี่น้อง
เวลา180 วินาที มันไหลทะลุมาเป็นพี่น้องซุปเปอร์บอลน้อยไหลทะลุมาเป็น
เดี๋ยวเฮาก็สิไป เบิ่งนำกันนะครับ นี่พี่น้อง
เตะซุปเปอร์บอลใหญ่
เพิ่นก็กำลังหุ้ม หางนะครับ
295
กำลังมัด
บ้างคืนน้ำข้นเลยซื้อไว้จังไหนครับ
หุ้มหางดีๆ
ใบไผ่ครับ50แผลเดียวครับ
นี่
ใบไผ่เขาขี่ฟ้าแล้วเดี๋ยวเราจะพูดบ้างต่อไป
บั้งไฟแสนจากค่ายมังกรทองครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พามาเบิง จุดบั้งไฟนะครับ บักยางหลายเลยพุ่นครับข้างหลังพุ่น เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีหลายบั้ง หลายสำนักนะครับ
เวลาไม่ใช่แผนละควันไปโยควันแหลมไปแหลมไป
นี่เตรียมจุด เตรียมขึ้นห้านก็มี <laughs> พุ่น
สั่ง
ขึ้นห้านตั้งไว้ก็หลายนะครับ
ไม่น้อยนะแต่ไม่น้องมันสีเบาแล้ว
นี่หลายค่ายหลายสำนักนะครับ ต่อไปครับพี่น้อง
240ผ่านไป
นี่ครับหลายๆบ้างพุ่น
สั่งนาง ทำตัวไปสูงได้พี่น้อง
ก็เป็นท่อ2 นิ้วนะครับ
50สบายสบาย
นี่เตรียมพี่น้อง หลายค่ายหลายสำนักพุ่นเพิ่นมาแบกมาเตรียมขึ้นห้านนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมใกล้ๆเลยครับ <laughs> รับประกันความปลอดภัยพะนะ
สองจุดคือตรง
นี่เพิ่นก็กำลังมัดหางมัดหยัง
เทแล้ว
นะครับ
บาง
บั้งไฟน้อยก็มีพี่น้องท่อ1 นิ้ว
85
ท่อ1 นิ้ว
เฮงเฮง55แผลเดียวครับ
ทางไหนบัดนี้
เฮงเฮง 55แผลเดียว
แล่นเอาเลย
อ้าว
แล่นตามเลยเนี่ยเขาจุดเนี่ยแล่นเลย
พร้อมแล้วครับ
เตี้ย แม่มาทัน สุดยอดเลยครับพุ่นนะ
เดี๋ยวนะบางทีเขาอยู่ฝ่ายอยู่
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพร้อมกัน
บางเทิงอันตรายเด้อบางเทิง ไฟโดนแล้ว
เพียง หนึ่งสองสามปล่อยเลยน้องไอติม เรียบปู ที่สุด หนึ่งสองสามปล่อยครับ บ้างจะถึงความเขาไปสุดซื้อไว้กันไหนเนี่ย ว่าความตาคอยเอฟซีไหม น้องไอติมครับ200เรื่องครับ เนี่ยก็ น้องไอติม ทางไฟมันมีราคา คอยดูสิน้องไอติม200พันไป ไปดูสองเป วันมันไปซื้อดื้อ ไหลไหล คนไปก่อนคนไปก่อนจะคอยเอฟซีเอาบ้าง ไปเลย คอยสิ้นไปแล้ว170 วินาที น้ำหนักพอดีจะรับตัวไปสูง
เลยครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ แต่ละค่ายเพิ่นก็มานะครับ
สาม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนมาเป็นซุปเปอร์นนท์ครับ ซุปเปอร์นนท์ผ่านครับ80เพียงครับ1 นิ้วครับ ซุปเปอร์นนท์หนึ่งสองสามปล่อยครับ
บั้งไฟน้อยนิ้วหนึ่ง ขึ้นดีครับ
65 70ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยเลยสาวออฟฟิศไป
ไฟนิ้วหนึ่งครับ
ไปแล้วไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศเตรียมจุดบั้งไฟนะครับ
ผ่าน 40 นาที
เอาก็ใส่แบตเตอรี่เป็นตัวจุดชนวนนะพี่น้อง
ไอ้นี่นาที 300 พอดี หนูน้อยพวกแดงกินขึ้นไหนมาหันกันบ่
นี่ครับ
อะไรแม่ น้องปลาจีนนะครับ ปลาจีน
วิ่งต่ำเลยเด้อ
ราคา
ไอ้วิ่งต่ำเลยจุดปุ๊บวิ่งต่ำเลย
นี่ราคาพอ
เอา
6เดียวครับ
เขาไปสมัครก็บอกแล้วครับ
เอาขอให้โชคดีมาปลาจีน1 2 3ปล่อยเลย
เอาไปปลาจีนนี่ก็
ไปแล้วไปหอดปลาจีนแล้วนี่
ไปปลาจีนอีกแล้ว
คักคักอ่ะบังต่อไป
เอาสันติสุขจะต้องผู้ภาคอะไรไม่ต้องย้ำเอามาเนี่ย
อ้าวตัวนี้โดนแล้วนี่
ฮะเอาสายไฟหักอะไรนะ นี่
250เอาลูกพ่อคุณดม250บอกไป โอ้ยไปเสด็จ ไปหมด หางหักแล้วนะ สามปล่อยครับ
เอามาลูกพี่ ได้ถามผมโอ้แห้งบ่เนียนเลยบ่เนียนบ่เนียนบ่เนียน
บ่คัก นี่ครับพี่น้องบั้งไฟก็มาจากหลายค่ายหลายสำนัก คุณ <laughs>
เอาก็ว่าความเบาๆลันเทศแดงสั่งลุย
นี่รอคิวนะครับรอคิว คุณขึ้นห้านไว้ก็มี
ตัวยังไม่นั่งเหมือนควันควันยางกินมาอยู่
นะครับ นี่นิ้วหนึ่งก็หลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทอนิ้วหนึ่งนะครับ
วางแล้วทำเวลาอยู่ไปแล้ว
ตั้งพุ่นก็2 นิ้ว
ครับ
นี่ครับม่วนๆครับบุญบ้านเฮา
ตอนนี้เบาแล้วละ
นี่รอคิวหลาย ทางนี้ก็เป็นห้านบั้งไฟแสน
วางครับ75 80มาไหว
นี่ครับเดี๋ยวมาชมพร้อมกัน <laughs>
กองเงิน65 70 75แม่เดียว ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยเลย
ครับเรียบร้อย ให้รีบพี่น้อง
รุ่นใหม่เลย
ครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
ต้นวัยรุ่นหมู่
ลองหูบังไฟนะครับ
8 เบาอยู่เราไม่ต้องแต่ว่าเบาต่ำเลย
นี่กำลังลองหูบังไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รุ่นโลกเลยครับต้องบอกไม่พ้องครับ
ราคาได้ปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกยังน้อยก็สิได้ ขึ้นห้านนะครับจุดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
เรียนธรรมดาอยู่
นี่เป็นบั้งไฟแสนนะครับ
วัยรุ่นหมู่8 หางนี่บางทีเราเบาจริงๆเลยแต่ว่าเบาต่ำเด้อ
ทำพิธีครับพี่น้อง
เอาบอกว่าถูก วัยรุ่นหมู่8
อยู่ช่วงพระแป้งแต่งโตนะครับ
เอราที่สี่ เวลา120 วินาที
เป็นบั้งไฟแสนเนอะพี่น้องเด้อ นี่ <laughs> นี่ครับจากค่ายมังกรทองนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟ
รถ อยู่เยอะ
อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีพ.ศ. 2567 ครับพี่น้อง
เดี๋ยวรถผ่านมาข้างนี้แน่ไม่ได้ทางกรรมการเนี่ย เป็นสิ่งที่อยู่ได้รถแล้ว
ปะแป้งแต่งโต แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ
เราไม่รู้หมู่8เตรียมไปเตรียมหัว เตรียมตัวนอน เอาต่อไป
เอาล่างออกเอาล่างออก
เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง
20 30ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ
เดี๋ยวก่อน ติ๊กแล้วก็ฐานออกติ๊ก
เอาไว้รุ่นหมู่8มันก็ทำเพื่อไม่ได้เลย
ยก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 
เตรียมตัวครับพี่น้อง
เอาละที่บ้านไป
นี่ครับเตรียมตัวขึ้นห้าน
ชโยของกัน แบกใส่มาเด้อ ชโยของกันเด้อ
ขวา
ไป <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
จะไปยืนต่ออยู่ เดี๋ยวขวาไว้รุ่นหมู่ 8
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่าสิขึ้นดีซ้ำไหนนะครับ ก็เป็นบั้งไฟแสนนะครับพี่น้อง นี่
รุ่นไว้ครับฐานหน่อยครับเทพบรรทมครับ70
ของอำเภอท่าตะเกียบ
75ครับ
ประจำปีพ.ศ.
รอเมตรหนึ่ง
2567 นะครับ นี่
190ผ่านไป
ไปเลย ไปแล้วครับพี่น้อง
ตัวนั้น
เดี๋ยวไปลุ้นเมืองน้ำกันนะครับ
มันขวานนายพาน แต่ว่านักยางที่มาตลอด นี่เด้อวัยรุ่นหมู่8พี่น้องนี่ทางด้านทิศตะวันออกนี่ พอก็ได้200
นี่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว <laughs> บั้งไฟแสนพี่น้องเฮาครับ ค่ายมังกรทอง
สนับสนุนด้วยจากองค์การบริหาร
ส่วนตำบลคลองตะเกาครับผม นี่ครับพี่น้อง บั้งแรกขึ้นไปได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบั้งที่สองสิเป็นอย่างไรนะครับ
แม่
นี่ครับ บั้งไฟแสนก็สิขึ้นฮ้านสูงครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิดึงชักรอกกันขึ้นนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่อง นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้ชมพร้อมกันนะครับ นี่ ทางนี้ก็เป็นนะครับ คุณแม่ นี่ เพิ่นก็ทำพิธี
ราคาเด้อ
ให้ขึ้นสูงๆ ได้เวลาดนๆ
สูง
นะครับ ในการชักรอก คุณครับ ดึงบั้งไฟแสนขึ้นฮ้านครับพี่น้อง มาชมนำกันนะครับ บรรยากาศแบบนี้ 1 ปีมีหนึ่งครั้งครับพี่น้อง นี่ลุงจักรพายาวกับพาพี่พาน้อง ส่วนบั้งไฟน้อยก็จุดไปเรื่อยๆ นะครับ ท่อ 2 นิ้ว ท่อ 1 นิ้ว นี่ครับ
เอาเชือกมาคนนึง
เดี๋ยวเราก็มาชมบั้งไฟแสนขึ้นฮ้าน
ไป
ไปพี่น้องขึ้นแล้ว
อ้าว หลบออกจากด้านล่างครับ หลบออกจากด้านล่างครับ หลบออกครับ หลบออกครับ หลบออกก่อน ช้าๆ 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 เอาไปเอง ไปเอง
ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบั้งไฟแสนนะครับ
ยับออกไกลๆ นะพี่น้องเด้อ บางประกง เจ็ดสิบเนี่ย ขอโชคดีนะ สองสาม ปล่อยครับ
ครับ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งบั้งไฟแสน
150 ผ่านไป
ขึ้นฮ้านนะครับ นี่ครับพี่น้อง
นมไต้หวัน บวกนมบางปะกง
เดี๋ยวก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องดีๆ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ บั้งไฟแสนก็ประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง จุดบั้งไฟแสนก็ต้องอยู่ห่างๆ นะครับ ให้พ้นระยะปลอดภัยนะครับ หางเครื่องเริ่มแล้วครับพี่น้อง
เมื่อนาทีหางเครื่อง ทีมงานมังกรทอง ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ นับ สาม สอง หนึ่ง ไป จวด ระวัง ระวัง
ครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ สำหรับการจุดบั้งไฟบุญบั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ประจำปี พ.ศ. 2567 นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ